สวัสดียามแลงวันฝนตกค่ะ กลับบ้านแล้ว พร้อมกับหน่อไม้ กล้อง บังกล้อง ทายกันสิว่าจะทำอะไรกิน แกงก็แกงแล้ว ต้มก็ต้มแล้ว เหลืออยู่เมนูหนึ่งบ่ทันได้กิน เสียงฝนตก ก็เคยสัญญากับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งไว้ว่า ต้องได้อย่างน้อยวันละสามคลิปนะคะ มันมีคอนเทนต์ก็ต้องถ่าย
สองใบนี่แม่
หยัง
ผมเบื่อ ที่ไหนขนมน่ะ เอา
นี่หยัง
เออไปไหน
นี่หยังบ่รู้จัก
โอ้ขนมแม่พี่โสเอาไปกินโลด เอามาไว้กินกูกินกูก็กิน
แบบนี้ เรารถไปไหน
คือจะไปสั่ง
น้ำบัว
ไปซื้ออันนี้มาต้มกิน
ครับ พี่แจ๊คพาหมูเจ้าเอาคนกลับ
แล้วพากันกินหลายน้ำกระท่อม ว่าอดอดเอาเนี่ย กินไปกินมามันแพ้เจ้าของเด้ มันบ่ดีเด้
อืม หาแต่หลายเด้อ กินเบิดคุ้มเลย
ยามมันเป็นมาถึง ยามบ่เป็นจั่งซี้ยังแม่นอยู่ กินก็ได้อยู่
ได้อย่างเยอะ มื้ออื่นวันอิหยังวันที่เท่าใด ฮะ
หก หนึ่งสี่
มันผมเรื่องนี่มือวันพฤหัสมันสิอ้อจะตายไปปลุก
ตาได้ไปอยู่บ่ ฮะ
ฮะ
ประชุมผู้ปกครองไปแต่กูได้ไปอยู่ติ
ไม่รู้
เอา
เนี่ย
ประชุมผู้ปกครองได้หรอมื้ออื่น
ไม่ไม่เป็นเสียขายอย่างก็ เอา ค่าเทอม
บ่ เสียค่าอิหยังบ่ได้เป็นหยังดอก นักเรียนน่ะนะมันมั่นใจว่ามันไปเรียนอีหลีบ่ มันต้องมั่นใจมันไปเรียนดีๆเด้ค่อยจะประชุมผู้ปกครองไปนำเขา ไปลูกว่าไปโรงเรียนก็หน้าลาตัวอยากอายเพิ่นตัวครูครูก็ มึงมั่นใจบ่มึงไปโรงเรียนน่ะ
ไป ไม่จะดีเลย
กูสิเอารถไปบ่บอกมันมันสิรู้จัก
ไปสอง ไปเลย ไปช่วงปี หมูที่แบบนี้ไป
ผมก็เดี๋ยว
ร้านยางเนาะ บัว
ยามมื้อแลงนอน ดึกๆดื่นๆก็พากันมาหลับมานอนเบิดคืนเบิดวันก็บ่พากันมานอน ยามมื้อคืนหาวดองดองบัดยามมื้อเว็นเหงาจกมอกแจ๊กแม็ก
มึงไปเรียนมึงได้เรียนอยู่ติไปหาด เอามึงบ่นอนปานนี้มึงไปเรียนได้
นอนเลยล่ะ ผมก็ไม่กลับบ้านฝนตก แล้วตีสองตีสาม
ถูกนี้
หน้ามึงไปตุ่มอิหยังนั่น
อยู่
อันเด็ก
ใช่เนี่ยบ่พักผ่อน
ผมกุ้งก็มานอนในเขาเดี๋ยวอยู่บ้านฝนตกชุ่มลงมา
มันยังกิน หลอกนี่ คือบ่กิน
หนูมันจะห่วง
คือบ่พาไม่พร้อมพ่อใหญ่เอ้ย
เออ
<laughs>
ฟังในอันตัดลงจากต้นยน
แล้วสิต้ม
ต้องบ่มก่อน
อืม
เอ้ยอย่าว่าอย่าจับเด้อนั่นถ่ายคลิปอยู่
ไปรถ
อย่าฟ้าวขยับ ผู้ใดค้างอิหยังไว้บ่
ต้มตาหมากซื้อ
จมเดี๋ยว
มันบ่ถือกินน้ำน้ำปลาแดกเด้มันถือกินคือหม้อใหม่อะ
<laughs>
เอาน้ำเอาน้ำใส่ไว้
สมัยดัง ดีเลยเนาะ
มีมีอั่นค้างอิหยังไว้บ่
นี่แม่หมอปลาแดกมาพี่แม่
บ่มันถือกินคือยังหม้อแห้งซั่นดอก อันนี้น้ำเต็มอยู่ บรรยากาศพอสังเขปนะคะ ยามเช้ายามแลง
แม่นว่าอั่นเฮ็ดหลายหลาย
อืม
โทรมา
ผู้ใด
โทรมาหาพริก
ผู้ใดโทร
อีแหว่
หล่ะให้มันเก็บมาแกงกินบอกมัน
บอกมันซื้อเห็ดเพาะมาให้
ตัดไปแล้วได้ไหมอ่ะ
ตัดอันอันนั้นออกบ่ ตัดปลายมันไว้บ่
แบบนี้นะท่อนปลายแหละแต่ว่าบ่ได้ตัดเป็นท่อน
ต้นหยัง
อยู่ซ้าย
ท่านตายออกมันค่อยไปท่อนเอาก็ได้แหละ
แต่ว่าหนักแค่นี้ต้นใหญ่เนาะ
อืม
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 ซ้ำเสาอยู่หรือวะ
ถ้า
เงา
มาเอาต้นใหญ่เถอะ
มันใหญ่ปานนี้
หัวเก่ามันมีสองต้นเลยหายไปโอ้ยังอยู่อยู่ตอนข้าพเจ้า
ต้นอยู่ไสต้นใหญ่อะ
นั่นหลังบ้านเฮียนหน่อยเขาน่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดเล้าไก่วะ
มันแม่นอั่นหมู่
ตัดไป ตัดไปสามต้นต้นใหญ่สองต้นต้นใหญ่น่ะเฮ็ดเสาได้สองเสาอยู่แต่ต้นน้อยต้นนึงได้เสาห้าต้น
หมู่นั่นล่ะวะหมู่อั่นป้าแตงผูกอุเปนั่นล่ะวะ
อืม
เลย
ไปไปข้างนอกก่อน
คันใส่เสาหกต้นน่ะขายอีกต้นหนึ่งคันใส่เสาจะสี่ก็พอ
เพราะนั่นนี่เต็มสิได้ไปนอนเด่นหน้าเลยยากแค้นไกล
โอ้เนี่ยแต่ซื้อเบียร์มาบาท
เออ มันก็หากินแต่เบียร์นั่นสิ
อืม
อืม
อยากกินเบียร์เนาะ
บ้านใด
หืม
บ้านใดว่าว่าสิเอาเบียร์มา
บ่มีแม้แต่แกงเห็ดมาให้เนี่ย
อืม อืมขอบคุณค่ะ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นจะหมกหน่อไม้สู่กิน
เลี้ยงเห็ดอีหยัง
เห็ดยูคาแม่ยาย
เออ
มื้อนี้วันอิหยัง
มื้อเนี่ย
อืม
โอ้ยอีหน่อย
วัน
วัน
เอามาให้
พฤหัส
พฤหัส
กูล้างดอกงามเหมือนกัน
โอ้น้ำปลาแดกหอมมาแล้วเอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
รับเช็คก่อน
ไปก่อนรับแขกก่อน
เอาจ้าง